เรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังนั้น มักจะมีทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับ Miracle Story วันนี้ผมจะพาย้อนกลับไปสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย กับเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังของแสนกับมุกแห่งเมืองชลบุรี ถ้าพูดถึงจังหวัดชลบุรีนั้น หลายคนคงเคยผ่านไปเที่ยวหาดบางแสน และแวะดูลิงที่เขาสามมุขกันมาบ้าง แต่อาจไม่เคยรู้ว่า สถานที่ทั้งสองที่นี้มีตำนานความเป็นมาเดียวกัน ที่ถูกเล่าขานกันมายาวนานของคนชลบุรี ในปลายรัชสมัยกรุงศรีอยุธยา ทะเลบางแสนและเขาสามมุขนั้นยังไม่ปรากฏชื่อ จะมีเพียงแต่ตำบลอ่างหิน ซึ่งในปัจจุบันก็คือตำบลอ่างศิลานั่นเอง ตามตำนานเล่าว่ามีสาวน้อยชื่อมุก พื้นเพเป็นคนบางปลาสร้อย หรือก็คือตัวเมืองจังหวัดชลบุรีในปัจจุบัน มุกเป็นเด็กกำพร้า เนื่องจากพ่อและแม่ของเธอเสียชีวิตไปตั้งแต่เธอยังเด็ก เธอจึงต้องอาศัยอยู่กับยายที่ตีนเขา ห่างจากตำบลอ่างศิลาไม่ไกลนัก เมื่อเวลาผ่านไปจนมุกโตเป็นสาว เวลาว่างๆ เธอมักจะชอบมานั่งเล่นที่เชิงเขาเตี้ยๆ และมีลิงป่าที่คอยเล่นเป็นเพื่อนเธออยู่เป็นประจำ และแล้วในวันหนึ่ง เธอได้พบว่าวตัวหนึ่งขาด และลอยมาตกอยู่ต่อหน้าเธอ เธอจึงเก็บว่าวนั้นไว้ ไม่นานนัก แสนลูกชายของกำนันบ่าย กำนันประจำตำบลอ่างหินเจ้าของว่าวได้วิ่งตามว่าวที่ขาดลอยมานั้น จึงทำให้ทั้งสองได้รู้จักกัน แสนได้มอบว่าวตัวนั้นให้กับมุกไว้เป็นที่ระลึก ภายหลังทั้งสองได้นัดพบกันอีกหลายครั้ง จนเกิดเป็นความรัก ทั้งคู่ได้ให้สัตย์สาบานต่อกันที่หน้าเชิงเขาแห่งนี้ว่า จะรักกันชั่วนิรันดร์ หากผิดคำสาบาน จะกระโดดหน้าผาแห่งนี้ตายตามกัน แสนได้มอบแหวนแทนใจไว้ให้กับมุก ต่อมากำนันบ่ายพ่อของหนุ่มแสนได้ทราบเรื่องราวเข้า จึงไม่พอใจเป็นอย่างมาก โดยแสนได้ขอร้องผู้เป็นพ่อให้ไปสู่ขอหญิงสาวที่ตัวเองรัก ยิ่งทำให้กำนันบ่ายไม่พอใจมากขึ้น จึงกีดกันไม่ให้ทั้งสองได้พบกัน และได้ไปสู่ขอลูกสาวคนที่ทำโปะให้กับแสน ข่าวนี้ก็ได้แพร่กระจายไปถึงหูของมุก จนกระทั่งถึงวันแต่งงานของแสน ช่วงพิธีรดน้ำสังอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาว แสนได้แต่ก้มหน้านิ่ง กระทั่งมีน้ำสังที่ลดลงมาพร้อมกับแหวนวงหนึ่ง แสนจำได้เป็นอย่างดีว่าแหวนวงนี้คือแหวนที่เขาได้ให้ไว้กับมุก หญิงผู้เป็นที่รัก เมื่อแสนเงยหน้าขึ้นมา ก็เห็นมุกวิ่งหนีออกจากงานแต่งเสียแล้ว ทั้งนี้แสนนึกถึงคำสาบานที่ได้ให้ไว้แก่กัน จึงรีบวิ่งไปที่เชิงเขา แต่ปรากฏว่า มุก เธอได้กระโดดลงหน้าผาจบชีวิตของเธอไปแล้ว เมื่อแสนเห็นดังนั้น จึงได้ตัดสินใจกระโดดตามคนรักไป ตามคำสาบานที่เคยให้กันไว้ เหตุการณ์นี้น่าเศร้าสลดใจยิ่งนัก ชาวบ้านต่างพากันสาปแช่งกำนันบ่าย ทำให้กำนันบ่ายรู้สึกเสียใจและสำนึกผิด จึงนำเครื่องถ้วยชามต่างๆ มาไว้ในถ้ำบริเวณเชิงเขา เพื่อเป็นที่ระลึกถึงความรักของทั้งสองคน ตั้งแต่นั้นมาทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เรียกภูเขาที่สาวมุกกระโดดหน้าผาตายว่าเขาสาวมุก เพื่อระลึกถึงมุกสาวน้อยผู้มั่นคงต่อความรัก นานวันเข้าจึงเพี้ยนเป็นสามมุกในที่สุด และบริเวณถ้ำนั้นเชื่อว่าเป็นถ้ำลับแล มีเครื่องถ้วยชามต่างๆ ที่กำนันบ่ายบิดาของแสนนำมาไว้ เมื่อชาวบ้านมีงานบุญ ก็สามารถหยิบยืมนำไปใช้งานได้ ซึ่งภายหลังถ้ำนี้ถูกปิดปากถ้ำไป เมื่อคราวก่อสร้างถนน สมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ส่วนชายหาดที่พบศพหญิงชายทั้งสอง หลังจากกระโดดหน้าผาตายนั้น ชาวบ้านเรียกกันว่า หาดบางแสน เพื่อระลึกถึงนายแสน คนรักของสาวมุกนั่นเอง ตำนานความรักแสนมุก ถือว่าเป็นบทเรียนที่น่าสะเทือนใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่เลยก็ว่าได้ สุดท้ายผมก็ขอให้ทุกคนมีสติกันให้มากๆ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป อย่าให้เรื่องราวที่น่าเศร้าสลดแบบนี้เกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวของคุณเลยครับ และในคลิปหน้า ผมจะมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอีกนั้น ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจ Miracle ของเราเอาไว้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ